สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เกม Marvel Contest of Champion นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น Hulkling นะครับ ก็สำหรับ Hulkling ตอนนี้ก็นิยมในการไว้เล่น บี จี นะครับ หรือว่า Battleground นะครับ ก็สำหรับ Hulkling ถ้าเกิดว่า dupe หรือ Awake นะครับ ก็จะทำให้ buff แต่ละ buff ของ Hulkling จะมีความรุนแรงมากขึ้นและระยะเวลานานขึ้นนะครับ แล้ว Hulkling สามารถต้านทาน debuff พิษและก็ช็อตได้นะครับ และสามารถต้านทานการดูดพลังท่าไม้ตาย การขโมยพลังและเผาพลังท่าไม้ตายด้วยนะครับ และลดระยะเวลาของการห้ามฟื้นพลังสองวิด้วยนะครับ แล้วเมื่อ Hulkling ไม่ได้รับเอฟเฟกต์เนื่องจากความต้านทานนะเขาก็จะได้ชาร์จแปลงร่างหนึ่งอันด้วยครับ แล้วสำหรับ Hulkling ถ้าเกิดว่ามี buff อยู่ในตัวที่แตกต่างกันก็จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วชาร์จแปลงร่างนะครับสำหรับตอนแรกที่เราเริ่มต้นการต่อสู้เราจะมีชาร์จแปลงร่างสามอันนะครับ แล้วก็จะเพิ่มทุกหนึ่งวินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีพื้นฐานหรือ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีพื้นฐานหรือถูกโจมตีจะลดไปทีละหนึ่งนะครับ และชาร์จแปลงร่างถูกเปลี่ยนไปเป็น buff เมื่อ Hulkling ใช้ท่าที่กำหนด buff เหล่านี้จะอยู่นานขึ้นนาน สิบหก วินาทีและสามารถสะสมได้ สี่ ครั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทีตอนที่เล่นแล้วกันนะครับ ก็สำหรับการแปลง buff แปลงร่างนะครับสำหรับการแปลง buff แปลงร่างจะมีหลายวิธีนะครับ อย่างวิธีแรกก็คือการตีใส่ใส่ศัตรูที่ป้องกันอยู่จะเปลี่ยนเป็น buff เจาะทะลวงนะครับ ตามจำนวนที่ตีเลย และโจมตีด้วยโจมตีเบาหรือโจมตีปานกลางนะครับ ก็จะได้ buff ความชำนาญ buff ความถนัดนะครับ buff ความถนัดก็คือจะทำให้ buff พิโรธ buff เกราะ buff ความแม่นยำ เปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับ จะทำให้ แรงมากขึ้น และป้องกันถูกจังหวะก็จะได้ buff ป้องป้อมปราการมานะครับ แล้วถ้าโดนศัตรูโจมตีก็จะได้ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แล้วทุกครั้งที่ได้รับ buff ทะลวงป้องกันห้าอัน จะได้รับ buff ไม่อาจต้านทานมาห้าวินาทีนะครับ และจะลดเป็น buff ทุกสามอันเมื่อ ต่อสู้ในฐานะฝ่ายตั้งรับนะครับ แล้วทุกครั้งที่ได้รับ buff ฟื้นฟูแปดอัน จะได้รับ buff ไม่อาจต้านทาน เวลา สองจุดห้า วินาทีนะครับ จะลดเป็น buff ทุกห้าอันเมื่อต่อสู้ใน ฝ่ายตั้งรับนะครับ อันนี้คือแบบ คือถ้าตั้งเป็นฝ่ายตั้งรับมันจะ โกงกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ ก็คือสมมติว่า คือเราจะได้ buff ฟื้นฟูทุกครั้งที่ฝ่าย เมื่อโดนฝ่ายตั้งรับโจมตีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นฝ่ายโจมตีเราจะโดนแปด เราจะต้องโดนแปดฮิต เราถึงจะได้ buff ต้านไม่อาจต้านทาน แต่ถ้าเกิดว่าเราวางเป็นฝ่ายตั้งรับ เราโดนแค่ห้าฮิต เราก็จะได้ buff ไม่อาจต้านทานนะครับ buff ไม่อาจต้านทานคือเราจะไม่โดน damage จากการโจมตีนะครับ ทุกทุกการโจมตีเลยนะครับ และไม่ว่า buff ไหนก็ตามถูกขจัดพลัง พวกมันจะถูกแทนที่ด้วย ทักษะติดตัวแบบเดียวกัน และระยะเวลาจะนานขึ้นสามวินาที คือเราจะเห็นว่า Hulkling บางทีเราแบบ เราลบ buff อะไรเงี้ย พอเราลบ buff เสร็จ buff นั้นกลับกลายเป็น buff ติดตัวแทนนะครับ ซึ่ง ต่อให้เราลบ buff ก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ และทั้ง buff ไม่อาจต้าน ไม่อาจทำลายและทักษะติดตัวจะถูกลบไปหลังจาก โดนโจมตีด้วยท่าไม้ตายสามนะครับ แล้วสำหรับการโจมตีแรงก็จะทำให้ศัตรูติด debuff สะพรึงกลัวนะครับ เจ็ดวินาที แล้วก็ท่าไม้ตายหนึ่งก็ จะทำให้ ชาร์จแปลงร่างลดระยะเวลาลงนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาที ก็คือจะเพิ่ม buff แปลงร่างได้เร็วขึ้น และหากลิง Hulkling ไม่อาจต้านทาน ระหว่างการโจมตีนี้จะถูก จะหยุด buff ส่วนตัวของเขาทั้งหมด นอกจาก ไม่อาจต้านทานนาน สอง วินาที หลังจากการโจมตีนี้นะครับ แล้วเมื่อใช้ท่าสองนะครับ จะได้รับ buff พิโรธ หาก Hulkling ไม่อาจต้านทานระหว่างการโจมตีนี้จะได้ buff พิโรธเพิ่มเป็น สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็คือแนะนำให้ ใช้ท่าไม้ตายตอนที่ไม่อาจต้านทานนะครับ จะทำให้ Hulkling ตีแรงขึ้น แล้วถ้าไม่ตายสามหาก Hulkling มี buff แปลงร่าง ป้อมปราการอย่างน้อยสองอันจะทำให้ buff แปลงร่างนั้น มีอายุ ไม่ไม่จำกัดเวลานะครับ แล้วหาก Hulkling มี buff ป้อมปราการไม่พอหรือถูกหยุดไปแล้ว buff ความถนัดจะหยุดแทน จากนั้นจะเป็น buff เจาะทะลวงนะครับ หาก Hulkling มี buff ป้อมปราการความถนัด หรือเจาะทะลวงไม่เพียงพอ หรือทั้งหมดถูกหยุดเขาจะ ได้รับชาร์จแปลงร่างแทนนะครับ โอเคครับผมก็ อันนี้ผมก็อ่านให้หมดแล้วนะ ผมก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนครับ ต่อไปผมก็ จะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ Hulkling นะครับ ผมจะ ให้ดู ว่าตัวไหน Synergy ได้ดีนะครับ ผมก็คิดว่าตัว Synergy กับ กัปตันมาเวลก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีมากถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีตัวที่ดีกว่าในการที่เราจะเล่นในด่านนั้นๆนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูขณะไม่อาจต้านทานมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังโอเคก็ทำให้เราตีแรงขึ้น เมื่อโจมตีศัตรูสายเทคมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff เพิ่มเกราะที่พวกเขามีเพื่อรับ อันนี้ถือว่าแรงถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า Synergy กับ Super Skrull นะครับ ผมคิดว่า Synergy กับ Super Skrull น่าจะโอเค ถ้าสู้กับตัวที่ มี buff เพิ่มเกราะนะครับ ถ้าจำนวน buff เจาะทะลวงที่ต้องการเพื่อเปิดใช้งาน buff ไม่อาจต้านทานของการแปลงร่างสูงสุด ยอดลดลงหนึ่งอัน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า Synergy กับโทส แต่ก็ไม่ได้ดีแบบ ไม่ได้ดีเวอร์มากนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ boost boost ตัวนี้จริงๆก็ กัปตันมาเวล กระลอก แล้วก็ซูเปอร์สเกลแล้วก็ <coughs> โทสก็ได้อยู่นะครับ ถ้าอยากเล่นตัวเดียวเลย ก็ Hulkling ตอนแรกก็จะมี buff ชาร์จแปลงร่างครับนี่ครับ จะเป็นรูป สีฟ้าที่หมุนหมุนอยู่เนี่ยครับ จะมีสูงสุด แปด อัน ถ้าเราไม่ synergy กับกัปตันมาเวลนะ แล้วทุกครั้งที่เราตี เราก็จะได้ buff ความถนัดมาที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วถ้าเราปัดป้องเราก็จะได้ buff ป้องปราการมานะครับ แล้วถ้าเราตี ฮีโร่ที่ป้องกันอยู่ เราก็จะได้ buff ทะลวงนะครับ ที่เป็นสีม่วง แล้วถ้าเราโดนโจมตี เราก็จะได้ buff buff เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ก็ตัวนี้ก็รายละเอียดจะเยอะมาก ระดับหนึ่ง ก็สำหรับถ้าใช้ ท่าไม้ตายสอง ผมจะใช้ท่าไม้ตายสามแล้วกัน ก็ถ้าผมใช้ท่าไม้ตายสามแล้วถ้ามี buff ป้อมปราการ สองอัน buff ป้อมปราการก็จะไม่มีวันหมดนะครับ ตลอดจน ไม่มีวันหมดเวลานะครับ ยกเว้นเราโดน เราโดนลบ buff นะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าเราโดนโจมตีเราก็ จะเห็นว่าจะมี buff ไม่อาจต้านทาน ที่เป็นสีเทาขาวๆนะครับ อยู่สี่ก็คือถ้าเกิดว่าผมโดนตีไป ไปตามจำนวน ที่บอกจนหมดนะครับ มันก็จะได้ buff ไม่อาจต้านทานมา ไม่อาจทำลายดิผมพูดผิด buff ไม่อาจทำลาย มานะครับ แต่ถ้าเราตีใส่ตอนที่ศัตรูป้องกัน เนี่ยครับผมจะได้ buff ไม่อาจทำลายมา แต่ถ้าผมตีศัตรูตอนที่ศัตรูป้องกันอยู่ผมก็จะได้ buff ไม่อาจทำลายมาครับ แต่ต้องตีห้าฮิตนะครับ ใส่ศัตรูตอนที่ศัตรูป้องกัน อันนี้ผมก็ เดี๋ยวผมจะ test ผมจะใช้ท่าหนึ่งกับท่าสองให้ดูแล้วกัน จะเห็นว่าเมื่อเราโดนโจมตีจะได้ buff ฟื้นฟูที่แบบฟื้นฟูแรงเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆ แล้วยังได้ buff ไม่อาจทำลายได้อีก นี่ผมใช้ท่าสองแล้วก็จะได้ buff พิโรธมานะ แต่ buff พิโรธจะมีความแรงมากขึ้น ถ้าเกิดว่าผมมี buff ไม่อาจต้านทานอยู่ อันนี้ผมน่าจะใช้ท่าหนึ่ง นี่ครับ จะเห็นว่าชาร์จแปลงร่างมันจะหมุนเร็วมาก คือถ้าผมแต่คือมันตันแค่แปดไง จะเห็นว่ามันไม่ได้เพิ่มอะไร แต่ถ้าเกิดว่า buff แปลงร่างอยู่ที่ศูนย์อย่างเงี้ยมันจะขึ้นเร็วมากเลยนะครับ สำหรับท่าหนึ่งก็คิดว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะ เพราะว่าเราสามารถแดชถอยหลังเพื่อที่จะ ให้นี่ได้อยู่แล้ว เพิ่ม buff แปลงร่างได้อยู่แล้ว แล้วต่อไปผมจะมาเล่น Hulkling ให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไง ก็ตอนแรกเราก็ <coughs> ควรทำให้ได้ buff ป้อมปราการด้วยนะครับ มีแค่หนึ่งอันหรือสองอันก็ได้ เพื่อตอนที่ใช้ท่าท่าไม้ตายสอง จะได้มีหลาย buff นะครับ ทำให้ Hulkling ตีแรงขึ้น เนี่ยครับ ก็เราควรจะได้ทำให้ได้ buff สาม buff ตามที่ผมทำอยู่นะครับ แล้วค่อยใช้ท่าสอง นี่ครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้ ท่าสองเราควรจะตีแรงเพื่อให้ศัตรูโดน buff สะพรึงนะครับ จะทำให้ศัตรู ป้องกัน ลดลดการป้องกันของศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็คือทำให้มันติด buff สะพรึงนะครับ แล้วนี่ครับ แล้วก็ใช้ท่าใช้ท่าสอง อันนี้คือก็คือการโจมตีที่แรงที่สุดของ Hulkling นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนศัตรูตายนะฮะ <coughs> ก็เน้นใช้ท่าสอง แล้วก็ พยายามให้ได้ buff สาม buff มานะครับ ตามนี้ แต่สำหรับถ้าเกิดว่าอยากให้ Hulkling มี buff เยอะๆนะครับ เราก็สามารถเอา เอาตัวโอดินมาได้ มาใช้ stat พอใช้ stat มันจะมีให้เลือกเลือก buff นะครับ ว่าตัวไหน ว่าเราอยากให้ตัวไหนได้ buff พอเราใช้ stat โอดินเสร็จเราก็เลือกตัวที่เราต้องการ จะให้มี buff นะมามาต่อสู้ เราก็จะได้ buff buff ของโอดิน อีกสามอันเลยนะครับ ทำให้ Hulkling มี buff ทั้งหมดหกอันนะครับ รวมรวม buff พิโรธอีก ก็เป็นเจ็ด ถ้าเกิดว่าเราโดนตีอีกได้ buff พื้นฟูอีกก็เป็นแปดนะครับ ก็ทำให้ Hulkling ตีแรงที่สุด แต่คือถ้าเกิดว่า buff ฟื้นฟูเราต้องยอมโดนตีไง อืม นี่ครับก็ตามนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้ศัตรูติด buff สะพรึงแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายต่อ ตอนที่มี buff ไม่อาจต้านทานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ ก็ถ้าใครอยาก มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทางใต้คลิปได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ทางใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับ